นอนหลับฝัน ฉันรักเธอ
เป็นไงบ้างมอส บอกโอเคไหมแข็งแรงนะต้องแข็งแรง safety เลยนะเพราะว่าเดี๋ยว เบลเขาต้องล้มลงไปนะแล้วคนขับเป็นไงคนขับรถ
ดีใจด้วยนะคะ
นะ
ค่ะ
ฝีมือต้องต้องแม่นนะเบรกเบิกต้องให้ให้เป๊ะเลยนะไม่ได้เลยอ้าวสวัสดีจ้ะโอ้โห สวยทั้งคู่เลย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวฉากต่อไปนี่นะพี่จะสั่ง action แล้วเรา
ผมเข้าใจว่าในชีวิตอาจมีสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลง แต่เราก็ต้องต่อสู้กับมัน และยอมรับให้ได้ว่าชีวิตคนเรานั้นก็ต้องมีขึ้นมีลง เพราะมันคือเรื่องปกติของชีวิตคน
And action.
เมื่อคุณขึ้นไปสูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งตกลงมาแรงเท่านั้น แต่คุณก็ยังโชคดีที่ชีวิตไม่ตกลงมาและกระแทกกับพื้น เพราะคุณยังมีผม มีบริษัทอยู่ที่เป็นเหมือนเบาะคอยรองรับคุณ ให้คุณกลับมายืนขึ้นใหม่ได้
โอ้โห สุดยอดสุดยอดมากๆ
และเมื่อวันหนึ่งที่คุณกลับมาลุกขึ้นยืนได้ คนที่รักคุณเขาก็จะร่วมแสดงความยินดีกับคุณ
ไม่เป็นไรนะ ไป
คุณก็ยังมีหนังฮอลลีวูดอยู่นะ อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ คิดซะว่ามันเป็นโอกาสของคุณ ทำให้เต็มที่เพราะถ้าหนังเรื่องนี้ดัง คุณจะไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเลย โอกาสของคุณน่ะมาถึงแล้ว
วันนี้พี่ภูมิรู้ยังอะ ว่าเบลเขาถูกถอดออกจากละครแล้วนะ
ฮะ ถูกถอดจากละครเหรอ
ใช่ เห็นว่าเปลี่ยนนางเอกอะ สะใจดี
แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนนางเอกล่ะ
ก็เหมือนว่าผู้จัดเขาไม่ชอบที่เบลไปโปรโมทพรรคพ่อพี่อะ ก็เลยถูกเด้งออกมา ตอนนี้ก็คงโดนพักงานอยู่มั้ง
ถึงจะโดนพักงาน คนอย่างเบลก็ไม่มีทางดับง่ายๆหรอก เพราะว่าเบลเขาไม่ได้มีแค่หน้าตานะ แต่เขายังมีความสามารถอีกด้วย
จนไม่เข้าใจเลยอะพี่ ทำไมพี่ไม่เลิกกับมันตอนที่ยังไม่เป็นข่าวอะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็คบกันอยู่อะ มีเหตุผลอะไรเอามันไว้ด้วยอะคะ
แหม จะสนใจทำไมล่ะคะ แบบนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอว่าพี่อ่ะ ไม่รักเบลเขาแล้ว
จริงอะ
จริงสิ พี่หมดรักเบลไปตั้งแต่คืนนั้นแล้ว
อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย ว่าแต่ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรอพี่ พี่ไม่เห็นเล่าให้จูนฟังเลยอะ
ถ้ายังอยากจะคบกันต่อไปเนี่ยอยู่ห่างเรื่องนี้เอาไว้เถอะ
วันนี้คุณยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ ผมวางอาหารไว้บนโต๊ะนะ หิวเมื่อไหร่ก็ออกมากินแล้วกัน
ในเมื่อโจรไม่ใช่โจร เพราะฉะนั้นเบลกับภูมิก็ต้องปิดบังอะไรบางอย่างไว้แน่ๆ แต่ถ้าเราจะสืบคดีนี้ต่อ เราก็คงต้องสืบต่อจากเบล
มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
อ่ะ งานของเบลเนี่ยนะเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นเลยเราโฟกัสที่ ten days in Bangkok อย่างเดียวเท่านั้น ละครเนี่ยไม่ต้องเลยเพราะว่ายังไงเราบิ้วกระแสของเบลจากหนังเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะส่วนทิม มึงดูแลเบลตามปกติ นะเดี๋ยวกูให้เบลไปคุยกับฝรั่งเองว่ามันอยากจะทำงานกับมึง
แล้วมันจะดูไม่น่าเกลียดเหรอพี่
เฮ้ยไม่ได้น่าเกลียดอะไรกูว่ามันก็สมเหตุสมผลนึกออกป่ะก็คือเบลต้องการที่จะทำงานกับคนที่มีความเป็นมืออาชีพที่สุดอืม อ่ะโรมุกเอิงดูแลเรื่องโปรโมท
ครับพี่
นะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเฮ้ยพวกเราทุกคนนี่เนย อืมน้องเนยนี่เป็นเด็กปั้นคนใหม่ของบริษัทเราเลยนะ
ครับ
เออ
ฝากตัวด้วยนะคะ
ใช้ได้เลยตอนที่พี่เจอเขาครั้งแรกนี่ น่ารักนะมีเสน่ห์กว่าตอนที่พี่เจอเบลครั้งแรกซะอีกความสามารถก็รอบด้านเลยด้วยแล้วก็ จริงๆพี่ตั้งใจว่าจะดันให้เขาแบบขึ้นมาเลเวลเดียวกับเบลเลยอะคือถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีงานติดต่อเข้ามาแล้วเหมาะกับเนยก็โยนเข้ามาได้เลยนะให้เขาเยอะๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะให้เล่นละคร ลิขิตรักแทนเบลด้วย อืมก็ตอนนี้เขาเพิ่มบทให้แล้วเขาเขียนบทเพิ่มให้เนยเรียบร้อยแล้ว
สัจธรรมจริงๆ คนเก่าตกไป คนใหม่ขึ้นมา
โอเคถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะทุกคนเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานเธอสองคนเออลืมบอกไปดูแลเนยนะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอคุยกับพี่สมศักดิ์เป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ
เอาดิ
ได้พี่
อืม ฮะมีอะไรก็ว่ามา
นี่มันหมายความว่ายังไงล่ะครับ ที่พี่ให้คนมาแทนเบล
ก็เราไม่ทำเงินจากเบล มันก็ต้องทำเงินจากเนยดิวะบริษัทมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนี่ ทำไมอ่ะมีอะไรบ้างวะ
เด็กในบริษัทมาแย่งงานกันแบบนี้แล้วจะมองหน้ากันติดได้ยังไงล่ะพี่
บางทีเบลมันก็ทำตัวเองเปล่าวะจะให้กูทำยังไง มึงก็อยู่มาตั้งหลายปีแล้ว มึงก็น่าจะรู้ระบบนี่หว่า ทำไมอยู่ๆจะสึกไม่โอเคขึ้นมา มันเป็นไรป่ะ มันเป็นไรวะ
ก็ เปล่าครับผมเข้าใจแล้วครับ
อืม
เฮ้ย
พี่ทิมนี่ท่าทางแปลกๆว่ะ ดูเป็นห่วงเป็นใยน้องเบลเป็นพิเศษ นี่รู้ป่ะ เขาไปรับไปส่งมาด้วยนะ
ก็มันเป็นหน้าที่พี่ทิมนี่คะ
เฮ้ย ไม่ใช่แค่นั้นนะเด พี่ได้ข่าวมาว่าพี่ทิมอ่ะไม่ค่อยกลับไปนอนอพาร์ตเมนต์ตัวเองด้วยนะ เวลามีธุระอะไรอ่ะ ก็ให้พี่ไปเจอที่คอนโดน้องเบลตลอดเลย หรือว่า
อะไร
พี่ทิมจะตามไปดูแลน้องเบลทั้งวัน ทั้งคืน
นั่นไง หัวหน้าแกนี่ยังไงเนี่ยฮะถ้ามีแกดาราตัวเองได้ด้วยเหรอ
ไอ้ปุ๊ก ที่พูดมาทั้งหมดมันคือการสันนิษฐานเว้ย ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรอ่ะ ห้ามด่าลูกพี่ฉันเด็ดขาด เข้าใจเปล่า
ใช่ พี่ทิมเขาไม่ทำหรอกเขามืออาชีพพอ
แต่ ฉันก็สังเกตเห็นเหมือนกันนะ อย่างเมื่อกี้ ก็ดูเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเบล
แหมคุณพี่คะพี่ทิมเขาออกจะเป็นคนดีแค่เป็นห่วงกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมั้งคะ
อ้าว นี่แกว่าใช่เหรอ
เอ้า
โว้ย พอได้แล้วจะทะเลาะกันทำไมวะเนี่ย จะว่าไป พี่โคตรสงสารน้องเบลเลยว่ะ ไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามา โหแล้วมาทีเนี่ยนะ มาแทบจะไม่ให้พักกันเลย
นอนหลับฝัน ฉันรักเธอ